สวัสดีค่ะ ตามาตาพามาอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ที่เป็นเอ่อ ตรงที่เขาประดับไฟไว้ไว้ให้ถ่ายรูปไว้ให้ถ่ายภาพ ดูหน้าไหม ดูหน้าไหม ถอดหน้ากากถอดหน้ากากแล้วก็ ให้ดูวิวให้ดูไฟดูข้างบน มีตุงด้วยนะ สวยอะ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยว มันเป็น บรรยากาศที่สวยงาม น่าถ่ายรูปมากเลย มาไหม มาถ่ายรูปกัน สวยนะคะ สวยมากเลยข้างในเนี้ย ตอนกลางคืนเปิดไฟแล้วสวยมากเลยค่ะ ให้ดูให้ดู มีทั้งตุง มีทั้งดาว มีทั้งไฟระยิบระยับไปหมดเลย เข้ากับเทศกาลเลย อันนี้ให้ดูหน้าด้วย ดูหน้าคนถ่ายด้วย คนถ่ายก็อยาก คนถ่ายก็อยากออกกล้องไง